มีคนเคยบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับนะคะ จริงๆมันก็เป็นแบบนั้น แต่ว่าการกรวดน้ำนะคะไม่ใช่นะคะ การกรวดน้ำคือการจัดสรรปันส่วนผลบุญที่เราทำนะคะ เหมือนเรามีเค้กหนึ่งชิ้น แล้วเราก็ตัดแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ เลือกว่าเราจะเอาให้ใครนะคะ ไม่ใช่ถึงเวลาแล้ว ก็จะมีอะไรต่ออะไรหรือใครต่ออะไรเนี่ยมาแย่งกินเค้กที่เรายังไม่ได้ตัดแบ่ง มันไม่ใช่แบบนั้น เราจะต้องแบ่งส่วนบุญของเราเอง แล้วก็ให้คนที่เราอยากให้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่ เป็นผลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณควรที่จะรู้ตัวเองว่าคุณสามารถที่จะมีสติอยู่กับตัวเองได้นานแค่ไหนนะคะ ถ้าอยู่ไม่ได้นะคะ อย่างปายอย่างเงี้ย ปายนั่งแล้วปายปวดขา เวลาที่ปายปวดขานะคะ ปายก็จะขยับเริ่มขยับแล้วไปเดินบ้าง พอเดินแล้วรู้สึกว่าจิตมันเตลิดเปิดเปิงคิดไปถึงใครต่อใครก็ไม่รู้ ปายก็จะกลับมาค่ะ แล้วก็เอาหนังสือสวดมนต์มานั่งสวดนะคะ บทที่ปายแนะนำในการสวดมนต์นะคะ เพื่อทดแทนกับ การปฏิบัติวิปัสสนาทั้งหลายแหล่นะคะ คือมีบทอยู่สามบท บทแรกก็คือบทยอดพระกันไตรปิฎกนะคะ บทที่สองคือบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรค่ะ บทที่สามคือบทอาการวัตสูตรนะคะ สามบทนี้เป็นบทที่ยาวมากนะคะ